สวัสดีค่ะนี่ minipandaz นะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่จะมาสอนทำผมทรงนี้นะคะ เป็นทรงผมที่ สามารถออกงานได้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มความทุยสวยของศีรษะนะคะ ถ้าใครศีรษะแบนอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะสามารถช่วยเสริมตรงนี้ได้นะคะ ก็ชมกันเลยนะคะว่าอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างค่ะ อุปกรณ์ตัวแรกนะคะเป็นเครื่องม้วนผมไฟฟ้านะคะ อันนี้นี่ใช้ขนาด 25 มิลลิเมตรนะคะ เพื่อที่จะให้ลอนดูเด้งแล้วก็นุ่มพลิ้วสลวยนะคะ ตัวถัดมานะคะเป็น Liese Soft Wave Foam นะคะ เป็นโฟมจัดแต่งทรงผมนะคะสำหรับผมแห้งเสียจากการดัดค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ลอนเนี่ยดูเด้งแล้วก็ดูพลิ้วสลวยนะคะ ตัวนี้หอมมากเลยนะ เพราะว่าเป็นกลิ่นของแบบผลไม้นะ นี่ค่อนข้างจะชอบกลิ่นมากเลย เนื้อโฟมเนี่ยมันจะเป็นโฟมแบบบางเบานะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะมือด้วยล่ะ ตัวที่ 3 นะคะเป็น Liese Super Hard Hair Spray นะคะ ตัวนี้น่าจะเห็นในทุกๆ how to ทำผมของนี้เลยมั้ง เพราะว่านี้ใช้บ่อยมากๆนะคะ จะเป็นสเปรย์ที่ช่วย fix เส้นผมนะคะ ให้อยู่ทรงทั้งวัน แล้วก็ ตัวละอองสเปรย์เนี่ยมันจะค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาวๆบนเส้นผมเลย ขั้นแรกนะคะเราจะมาเก็บผมด้านหน้ากันก่อนนะคะ บริเวณด้านบนตรงนี้นะคะ ช่วงประมาณขมับ หางคิ้วนะคะขึ้นไป เก็บให้หมดเลย
I love you more. Though I know I'll never lose
แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะบริเวณ ด้านบนของใบหูนะคะ เราจะเก็บผม ครึ่งศีรษะนะคะ ประมาณครึ่งศีรษะ แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง พยายามเก็บด้านข้างให้ดู เรียบสวยงามนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้จะหันหลังให้ดูเนาะ ข้างหลังนะคะ เราจะทำการบิด แบบนี้นะคะ บิดให้แน่นเลยนะคะ
Better. Some have gone and some remain. All these places have their moments. With lovers and friends, I still can.
เราจะนำกิ๊บดำนะคะ มายึดผมให้อยู่ทรงนะคะ ติดไว้สัก 2-3 ตัวนะคะ ถ้าใครผมหนามากๆก็พยายามยึดให้อยู่ทรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
But of all these friends and lovers, there is no one compares with you, and these memories lose their meaning
จากนั้นนะคะผมที่เหลือนะคะเราจะทำการม้วนกันนะคะ
when though I know I'll never lose affection
โดย การม้วนก็ จะ แบ่งผม
for people and things
ออกมาเป็นสองข้างแบบนี้นะคะ
before. I know I'll often stop and think about them.
แล้วก็
In my life,
ทำการแบ่ง
I love you more.
จากนั้นนะคะสอดตัวโรลงไปนะคะแล้วก็ม้วนได้เลย
No, I know I'll never lose affection for people and things that went before. I know I'll often stop and think about
หลังจากม้วนผมเสร็จนะคะให้ใช้ Liese Soft Wave Foam นะคะ
life. I love you more.
โดยการบีบใส่มือนะคะแล้วก็กระจายโฟมให้ทั่วนะคะ แล้วก็นำมาขยุ้มลอนผม
I love.
จากนั้นค่อยๆลูบไปที่บริเวณเส้นผมของเราเรื่อยๆนะคะแล้วก็ค่อยๆใส่ทีละช่อแล้วก็เก็บรายละเอียด
There are places I remember all my life, though some have changed, some forever, not for better. Some have
ทีนี้เหลือผมทางด้านหน้านะคะเราจะปล่อยออกมานะคะ
all these places have their
จากนั้นนะคะเราจะปัดไปด้านหลังนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะปัดนะคะเราจะแบ่งผมเป็นช่อเล็กๆก่อน ก่อนจะยีก็ใช้ Liese Super Hard Hair Spray นะคะ เขย่านะคะแล้วก็ทำการค่อยๆฉีดไปที่บริเวณโคนผมนะคะ
But of all these friends,
แล้วเราก็จะแบ่งออกมาเป็นช่อเล็กๆก่อนนะคะ
there is no one
เพื่อที่ เราจะทำการยีผมกันนะคะยีช่วง
memories lose their
โคนผม นะคะ
when
วิธีการยีก็จับผมขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็สับหวีลงไปแล้วก็ดันลงมา
though I know I'll never lose affection for people and things.
แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็
I know I'll often stop and think about them.
จะ ค่อยๆจัด แต่ง หวีให้พวก ผมด้านหน้าเนี่ยลงมาทับ
You more.
ดูกลืนกับผมด้านข้างที่เราเก็บเอาไว้ตอนแรกนะคะ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะ สามารถขยุ้มผม
Though I know I'll never lose affection
ตรงปลายเนี่ย ด้วย Liese Soft Wave Foam อีกครั้งก็ได้นะคะ
for people and things
เพื่อที่จะเน้นให้ผมเนี่ยเป็นลอนเด้งดูสวยดูพริ้วไหวมากขึ้นนะคะ
that went before. I know I'll often stop and think about
หรือว่าเราจะ ใช้ Super Hard Hair Spray เนี่ย ฉีดให้ทั่วศีรษะอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ผมที่เรายีเอาไว้แล้วก็ลอนผมต่างๆที่เราได้ทำทรงเอาไว้เนี่ยมันอยู่ทรงได้นานขึ้นนะคะ เวลาที่ไปงานหรือว่าลุยกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะได้แบบว่าอยู่ทรงทั้งวันนะคะ ไม่ต้องกังวลว่า จะเละเทะระหว่างวัน ทำทรงผมเพื่อที่จะไปงานด้วยตัวเองได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วถ้าครั้งหน้ามีอะไรมาอัปเดตกันก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
All my life, though some have changed, some forever, not for better. Some have gone and some remain. All these places have their moments. With lovers and friends, I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I loved them all. But of all these friends and lovers, there is no one.